วันนี้ก็ วันคล้ายวันประสูติพระองค์ท่านนะครับ ก็จัด เตรียมที่จะถวายพระพรประชาชนลงนามถวายพระพรแด่พระองค์ท่านได้เลยต่อหน้า องค์พระพลายเอกชัยนะครับ ซึ่งเป็นช้างเผือกคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเรียนเชิญนะครับตอนนี้กำลังอาบน้ำ พระพลายเอกชัยนะครับ ตอนนี้ วันที่ 28 นะครับ กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็กำลังปรับปรุงทำสีบ้าน แล้วก็ วันนี้ท่านใดที่ ยังไม่ได้มาก็รีบเข้ามานะครับ มาถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ต่อหน้า องค์พ่อพลายเอกชัยนะครับ ช้างเผือกที่ถวายแด่พระองค์ท่านนะครับ เป็นช้างคู่พระบารมี ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ พระมหากษัตริย์องค์ใดที่มีช้างเผือก นะครับ คู่พระบารมี พระมหากษัตริย์องค์นั้นพระมหากษัตริย์ จะเป็นมหาจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ วันหยุด ยาว 4 วันรีบมานะครับ อยากเรียนเชิญทุกท่านให้รีบมานะครับ เพราะโอกาสที่ท่านจะได้อยู่ใกล้ชิดสัมผัสใกล้ชิดพระพลายชัย ในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็จะเริ่ม น้อยลงแล้วนะครับ ครับ บรรยากาศตอน 11 นาฬิกา ของวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ ประชาชนก็ทยอยมา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่ขาดสายนะครับ วันคล้ายวันประสูติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกคนก็ มาชมบารมีของพ่อพลายเอกชัยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ มาชมบารมีของพ่อพลายเอกชัยนะชมความหล่อความงามความสง่างาม มาเอาบารมีของท่านนะครับ ให้ท่านโชคดี มีโชคมีลาภนะครับ ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ นะครับ ก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ